สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ไม่ทราบว่ามาติดต่ออะไรครับ
ฉันสนใจอยากดูแบบบ้านค่ะ
อ๋อได้ครับ เชิญด้านในเลยครับ คุณลูกค้าชอบแบบไหนล่ะครับ
แบบนี้ก็สวยดีนะคะ ขอโทษนะคะ
ฝ้า แกดูแลลูกค้าแกดีๆหน่อย
อืม คุณลูกค้าครับ เรามาดูกันต่อนะครับ ดูแบบไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมไปเอาน้ำมาให้
ค่ะ
โอ๊ย เฮ้ย
ขอโทษนะคะ
อะไรเนี่ยทำไมซุ่มซ่ามจังเลยฮะ นี่เธอคิดจะแกล้งฉันใช่ไหม
เปล่านะคะ คุณมาเดินชนฉันเอง
เหรอ ถ้าเธอไม่หันมาเปิดขวดน้ำแบบเนี้ยมีเหรอฉันจะเดินไปชน ดูสิ เสื้อฉันเปียกหมดแล้วเนี่ย
ตัด นี่ลูกค้านะ จะพูดอะไรระวังหน่อย
ก็ช่างดิ ดูสภาพการแต่งตัวเนี่ย จะมีเงินไหมก็ไม่รู้ ทำมาเป็นอยากดูแบบบ้าน หรือว่าแกล้งๆอยากเข้ามานั่งในห้องแอร์กันแน่
ตัด แกพูดเกินไปแล้วนะ ถึงเขาจะแต่งตัวยังไง จะมีเงินหรือไม่มี แต่แกก็ไม่ควรไปดูถูกเขาแบบนี้นะ
มันก็เรื่องจริงปะ ดูมาสักพักแล้วนะ นั่งนานขนาดเนี้ยไม่ซื้อชัวร์ แกปิดการขายไม่ได้หรอกฟ้า
คุณเป็นพนักงาน แต่กลับมาดูถูกลูกค้าเนี่ยนะ เมื่อกี้คุณก็เดินชนฉัน แต่กลับไม่ขอโทษเลยสักคำ แถมมาดูถูกการแต่งตัวฉันอีก
ก็ฉันไม่ผิดไง เธอนั่นแหละเป็นคนผิด
พอได้แล้วตัด
แกเจอแบบฉันบ้างแล้วแกรู้สึกไง
นี่คุณ
ไม่เป็นไรครับ แค่นี้เอง เช็ดออกเดี๋ยวก็แห้งครับ
ยินดีด้วยนะคะคุณฟ้า คุณได้ผ่านการทดสอบการเป็นผู้จัดการฝ่ายขาย
ยินดีด้วยนะคะ
นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นครับ
ตามที่บริษัทได้แจ้งก่อนหน้านี้1 อาทิตย์ ว่าจะมีการแต่งตั้งผู้จัดการฝ่ายขายคนใหม่ ฉันจึงให้คุณหวานเข้ามาทดสอบพวกคุณ วันนี้ฉันก็ได้เห็นแล้วว่า คุณฟ้าเหมาะที่จะได้รับตำแหน่งนี้
คุณจอยครับ คุณจอยจะทำแบบนี้ทำไมคุณจอยไม่แจ้งผมก่อนล่ะครับ
ถ้าฉันแจ้งคุณก่อน ฉันจะรู้ไหมล่ะว่าคุณทำแบบนี้กับลูกค้า คุณจงจำไว้เลยนะ การเป็นนักขายที่ดี ต้องทำให้ลูกค้าภูมิใจที่ได้ซื้อสินค้ากับคุณ เพราะถ้าลูกค้าไม่ชอบสินค้า เขาก็ยังชอบคนขาย คุณยังมีโอกาสที่จะทำให้เขากลับมาซื้อสินค้ากับคุณได้ใหม่ แต่ถ้าเขาไม่ชอบคนขาย เขาก็จะไปและไม่มีวันกลับมาซื้อสินค้ากับคุณอีก
ผมขอโทษนะครับท่านประธาน ผมสำนึกผิดแล้วครับ คุณหวานครับ ผมขอโทษนะครับ ฝ้า ฉันขอโทษแกนะ ที่ทำกับแกไปแบบนั้น
ไม่เป็นไร
นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป คุณฟ้าคือผู้จัดการฝ่ายขายคนใหม่ของบริษัทสู้โว้ย ยินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับท่านประธาน